สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพามาดูนะครับว่าผ้าลายริ้วของที่ร้าน JR Fabric เนี่ยมีเนื้อผ้าแบบไหนบ้างนะครับและเอาไปทำเป็นตัวชิ้นงานได้แบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยตัวนี้จะเป็นตัว TK นะครับเป็นลายริ้วสลับชมพูเหลืองฟ้าน้ำเงินนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเนื้อผ้า TK ที่ร้านน่ะ จะมีความนุ่มแล้วก็ลื่นนะครับถ้าเทียบเท่าความหนานะครับของผ้า TK ตัวนี้จะเทียบเท่ากับคัตตอนเบอร์32ทั่วไปนะครับ เนื้อผ้าจะมีความนุ่มลื่น อันนี้เหมาะสำหรับพวกตัดเสื้อคอกลมอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับต่อมาเลย อันนี้ตัวที่2ตัวที่2เนี่ยครับจะเป็นตัวเนื้อผ้าสเปนเด็กผสมสเปนเด็กนะครับ ต้องบอกก่อนเนื้อผ้าตัวนี้นะครับ จะมีความเด้ง นุ่มแล้วก็จะมีความทิ้งตัวของเนื้อผ้านะครับเนี่ยทุกคนลองดูอันเนี้ย ก็เหมาะสำหรับตัดพวก กางเกงหรือว่า ใครที่ทำแบรนด์เสื้อสุนัขหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถนำไปตัดได้นะเพราะว่าอันเนี้ยเนื้อผ้าจะมีความทิ้งตัวค่อนข้างสูงเลยเพราะว่าเป็นสเปนเน็กนะแล้วต่อมานะครับเรามาที่ตัวนี้เลยตัวที่3นะครับจะเป็นตัวคัตตอนแท้ 100% นะครับเป็นผ้าลายริ้ว ตัวเนี้ย จะมีอยู่ทั้งหมด3สีนะครับก็จะมีสีฟ้าสีเหลืองสีม่วงอันนี้ทางร้านเราจัดเซตไว้ให้เรียบร้อยแล้วเหมาะสำหรับต้องบอกก่อนนะครับผ้าตัวนี้เป็นคัตตอนแท้ 100% จะเหมาะสำหรับตัดพวกเสื้อโปโลแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นเสื้อคอกลมก็ได้ oversize ก็ได้ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าผ้าคัตตอนเนี่ย หากใครสงสัยนะครับว่าผ้าคัตตอนทำไม เอาไปตัดชิ้นงานแล้วทำไมถึงหดหรืออะไรอย่างนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าคัตตอนแท้ 100% เอาไปตัดเป็นชิ้นงานแล้วยังไงก็หดครับถ้า 100% จะหด 10% นะครับ ในกรณีที่ผ่านการซักมาบ่อยๆยังไงก็หด โอเคแล้วต่อมานะครับตัวนี้จะเป็นตัวผ้าคัตตอนนะครับเนื้อเรียบ ความหนาความบางเนี่ยจะเทียบเท่ากับผ้าคัตตอนเบอร์32นะครับ นำเอาไปตัดเป็นเสื้อ oversize หรือเสื้อคอกลมก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นรูปตรงนี้ให้นะครับว่าเอาไปตัดเป็นชิ้นงานไหนได้บ้างโอเคโดยเซตนี้นะครับเป็นผ้าคัตตอนแท้ 100% จะมีอยู่2สีนะครับจะเป็นสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นสีขาวกับดำนะครับนี่แล้วตัวต่อมานะต้องบอกก่อนอันเนี้ยพิเศษ ตัวเนี้ยจะเป็น ผ้าจุติหรือผ้าที่เอาไปทำเป็นเสื้อคอปกนะครับ ตัวเนี้ยจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นผ้าปีเก้ เป็นเนื้อคัตตอนแท้ 100% เหมือนกันแต่ต้องบอกก่อนตัวนี้ใครที่นำไปตัดชิ้นงานนะมันเป็นลายริ้วล็อกนะครับ อ่ะสงสัยว่าริ้วล็อกคืออะไรใช่ไหมเดี๋ยวไปดูคลิปถัดไปครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกให้ดูนะครับว่าริ้วล็อกคืออะไร โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาไปดูตัวอื่นก่อนดีกว่ามาถึงตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นผ้าเกล็ดปลานะครับสีเทาสลับขาวเป็นเนื้อคัตตอนเป็นเนื้อคัตตอนนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเกล็ดปลาคัตตอนนะ ความหนาความบางเนี่ยจะเทียบเท่ากับเบอร์ 20 นะครับ ผ้าเบอร์ 20 ก็ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะครับ เนื้อผ้าเนี่ยจะมีความนุ่มเหมาะสำหรับนำไปตัดเป็นกางเกงขาสั้น หรือว่าเป็นเสื้อ แขนยาวก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นเล็บให้ดู ส่วนตัวเนี้ย อันนี้จะจับเซตคู่กันนะครับ จะเป็นผ้าจุติ ผ้าจุติเนี่ยครับ ก็เมื่อกี้ที่เรานำเสนอผ้าจุติริ้วล็อกหรือผ้าปีเก้ไปเนี่ย ตัวนี้จะเนื้อเดียวกันครับ แต่แค่ตัวนี้จะเป็นลายสีขาวกับสีดำนะครับ แล้วก็สีขาวแดงนะครับ อันนี้จะเหมาะกับตัดพวกเสื้อโปโล หรือว่าเป็นเสื้อที่ high-end คอกลมก็ได้ครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นลายริ้วล็อกเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นผ้าเรียบ จะเหมาะกับเอาไปตัดเป็นเสื้อแขนยาวก็ได้ ความหนา ก็จะหนาเทียบเท่ากับเบอร์ 20 เหมือนกันครับ เพราะตัวนี้ ถ้านำไปตัดเป็นเสื้อแขนยาวนะครับ จะเข้ามากเลย หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เรามีทั้ง TK แล้วก็ cotton หรือ Spandex เราก็มีนะครับ สามารถติดต่อมาที่ 0981465963 หรือติดต่อมาทาง JR Fabric Fanpage ได้เลยนะครับ JR Fabric ยินดีให้บริการครับไว้เจอกันคลิปหน้า